สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับไมค์กันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะไมค์ก็จะมาสอนเล่นแอป Tiktok เบื้องต้นกันนะคะ ก็จะมาอธิบายแบบประมาณว่าคร่าวๆสำหรับคนที่มือใหม่อยากเล่นแอป Tiktok หรือว่ายังไม่รู้จัก Tiktok ดีนะคะ ก็จะมาทำความรู้จักกับแอป Tiktok กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยไมค์ก็ collab กับฟ้านะคะ หรือว่าช่อง It's Me ฟ้าใสนะคะเดี๋ยวจะขึ้น channel ฟ้าไว้ให้ตรงนี้นะคะ นี่เป็น channel ฟ้าเนาะก็สำหรับคนที่ดูคลิปไมค์จบแล้วหรือว่ารู้จักแอป Tiktok ดีแล้วนะคะ อยากจะเล่นแบบพวกแอป Tiktok ด้วย hand motion เก่งๆนะคะ หรือว่าแบบใช้มืออะไรอย่างนี้เนาะหรือว่า อยากเล่นแอป Tiktok ยังไงให้เจ๋งๆนะคะ ก็ที่ช่องฟ้าเลยนะคะ เพราะว่าฟ้าเนี่ย นางตัดต่อดีเวอร์แล้วก็เล่นแอป Tiktok กับ Musical.ly เก่งเวอร์ว่ะเข้าเรื่องกลับมาที่ช่องของไมค์นะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความรู้จักกับแอป Tiktok กันก่อนนะคะ ก็กดเข้าไปในแอป Tiktok กันเลยนะคะ นี่ก็อันนี้จะเป็นช่องของไมค์นะคะเดี๋ยวจะขึ้นช่องไว้ตรงนี้นะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดเข้าไปติดตามไมค์ก่อนนะคะ ก็ account ชื่อ Mind_Patneeta ID MyML2 โปรโมทไปอีกนะคะ โอเคนะคะลีลากันมามากแล้วเนาะอย่างแรกนะคะ เรามาดูกันที่บวกกันก่อนนะคะ กดที่บวกเลยเนาะแล้วก็มันจะมีคำว่าอัปโหลดกับบันทึกนะคะ ตรงข้างบนหัวมุมนะคะ ก็อัปโหลดเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเรามีคลิปอยู่แล้วนะคะ แล้วเราต้องการจะลงแอป Tiktok นะคะ ก็กดอัปโหลดเลย แต่สำหรับคนที่จะถ่ายสดนะคะ หรือว่ายังไม่มีคลิปนะคะ ก็กดบันทึกเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะไมค์จะมากดบันทึกให้ดูกันเนาะนี่นะคะ กดบันทึกเข้าไปเลย บันทึกเสร็จนะคะ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ ก็เพื่อนๆเห็นแถบนี้กันไหมแถบนี้นะคะ ก็เข้าอัน 1x เนี่ยหรือว่า1คูณเนี่ยมันจะเป็นปกตินะคะ เป็นแบบว่าเวลาเราถ่ายมันก็จะเป็นปกติเลยเนาะหรือว่า 2x นะคะ มันจะเป็นการเร่งความเร็วนะคะ แล้วก็ 10x เนี่ยมันก็จะเป็นการเร่งความเร็วเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะเร็วกว่า 2x นั่นเองเนาะโอเคนะคะ ต่อไป 0.5 นะคะ 0.5 ก็จะเป็นแบบ slow motion นะคะ แล้วก็ 0.1 ก็จะ slow motion แบบ slow กว่า 0.5 นะคะ โอเคสำหรับฟิลเตอร์นะคะ นี่มันจะมีแบบหลายสีมากมายเลยนะทุกคน มันจะมีแบบภาษาช่วงเวลาที่สุดแล้วแต่นะคะ ก็ มีมากมายเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าปกติกันก่อน โอเคนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นาฬิกาจับเวลานะคะ ก็คือเวลาเราจะถ่ายเล่นนะทุกคน เดี๋ยว กดนะคะ นี่แล้วมันจะนับแบบ 3 2 1 นะคะ แล้วก็กดถ่ายได้เลย ถ้าจะกดหยุดก็กดตรงกลางสีแดงเลยนะคะ โอเค ต่อไปนี้โหมดสวยนะคะ ก็คือจะทำให้หน้าเราเนียนนะคะ ก็ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะทุกคน ต่อไปคำว่าแก้ไขเพลงเนี่ย มันจะเป็นแบบว่า แบบสำหรับคนที่ใช้เพลงนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่เข้าบันทึกใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองเข้าเพลงกันนะว่าเวลาเราจะเล่นเพลงอื่นมันเล่นยังไง โอเคนะคะ เวลาเราจะเข้าเพลงนะคะ ก็ให้เลือกเพลงมา อันนี้จะเป็นเพลงที่ไมค์ติดดาวไว้นะคะ สมมุติเราต้องการเล่นเพลงแรกละกันเนาะ เพลงล่าสุดของใครก็ไม่รู้นะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ ตรงขีด3ขีดนะคะ กดเข้าไปเนาะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ นี่กดตรงอันนี้ โอเคนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็ ลองถ่ายกันดูเอาคูณธรรมดาก่อน เดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันนะคะ ก็โอเคประมาณนี้เนาะก็เวลาเรากด ดูนะคะ มันจะเร็วขึ้นเห็นปะ มันก็จะประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้า สมมุติเราใช้ slow motion ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดู slow motion ก็คือเพลงมันจะเร็วขึ้นนะคะแต่ว่าเวลาดูเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะมันจะ slow motion นะคะ แล้วก็สมมติว่าเราไปดูโพสต์ของคนอื่นนะคะสมมติว่ามันไปดูโพสต์นี้เป็นโพสต์ของตัวเองนั่นแหละแล้วเราต้องการใช้เพลงนี้นะคะให้เรากดไปที่ตรงนี้นะคะวงกลมเป็นรูปแผ่นซีดีด้านล่างเนี่ยกดเข้าไปนะคะมันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะถ้าเราต้องการเซฟก็กดติดดาวเลยนะคะมันจะมีรูปดาวข้างบนนะคะกดติดดาวไปเลยโอเคนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คลิปนี้มายมาอธิบายเกี่ยวกับทำความรู้จัก TikTok คร่าวๆก่อนเนาะก็ถ้าไม่ข้ามอะไรไปหรือว่าลืมอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่งงเนี่ยก็ทำใจหน่อยนะคะโอเคเนาะไมค์ก็พยายามอธิบายให้มันโอเคที่สุดแล้วนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ไมค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ไมค์ลองสอนเล่นแอป Tiktok แบบเล่นให้ดูนะคะก็คอมเมนต์กันเลยนะคะว่าเดี๋ยวไมค์จะมาทำกันเนาะถ้ามีคนขอมาเยอะนะคะโอเคก็คลิปนี้ไมค์ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย